ปฏิบัติการจู่โจมเป้าหมายเพื่อบุกชิงตัวประกันของหน่วยปฏิบัติการพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ด้วยการสาธิตจำลองเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายค้าอาวุธสงครามข้ามชาติจับไว้เป็นตัวประกันด้วยยุทธวิธีพิเศษจนสามารถช่วยเหลือตัวประกันไว้ได้ทั้งหมด ซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ดี เอส ไอ เป็นหน่วยงานลับที่มีความเชี่ยวชาญการใช้อาวุธพิเศษและทำหน้าที่เข้าแก้ไขสถานการณ์รุนแรงที่มีความเสี่ยงสูง
เรามีความจำเป็นที่จะต้อง ป้องกันหน่วยตลอดจนระงับเหตุร้ายนะครับรวมถึง การเข้าตรวจค้นหรือจับกุม ในกรณีที่ไม่ปกติแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับโดยเฉพาะ ผู้ต้องหาหรือเป้าหมายเนี่ย มีอาวุธนะครับหรือมี เครื่องไม้เครื่องมือที่อันตราย
ส่วนวิธีการปฏิบัติภารกิจของหน่วยนี้การเข้าปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งเป็นลำดับขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสอบสถานที่ด้วยกล้องติดเครื่องบินไร้คนขับกำหนดพิกัดเป้าหมายและการวางแผนเข้าจู่โจมและอาวุธที่ใช้ยังเป็นชนิดพิเศษที่สามารถเลือกนำมาใช้ให้เข้ากับสถานการณ์
ถ้ามันมีเหตุที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้เสียหายซึ่งอยู่ในภาวะที่ตกอยู่ในอันตราย ซึ่งวิกฤตแล้ว แล้วถ้าเนิ่นช้าอาจจะถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสอะไรต่างๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องที่ต้องตัดสินใจที่ต้องปฏิบัติการลักษณะทางด้านเชิงวิธีนะครับแต่ไม่ได้จะทำไปมุ่งที่จะทำร้ายหรือทำลายอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องการยุติภัยคุกคามที่เกิดขึ้นและควบคุม สถานการณ์แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายให้ได้ครับ
นอกจากนี้ทาง ดี เอส ไอ เตรียมเปิดหลักสูตรฝึกอบรมร่วมกับสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี อย่างหลักสูตรการบริหารคดีต้านการก่อการร้ายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับเจ้าหน้าที่เป็นการยกระดับเทียบเท่ากับสากลเติมศักดิ์ชัยการถ่ายภาพเบญจพรศรีดีรายงาน